ทุกคน อันนี้สวนเพื่อนพี่โจนะคะนี่ ตอนแรกนะจุก็ไม่กล้าเก็บเด้ทุกคน จุเกรงใจเขา แต่ว่าพี่โจลาวก็บอกว่าเก็บเลย เก็บเลย หมู่ลาวบอกให้เก็บเลย หมู่ลาวบ่แม่นคนปลูก คนปลูกคือคนที่มาเฮ็ดบ้านให้เขาว่าซั่น ทีนี้นะจุก็เลยจะเก็บต้นหอมไปด้วยนะทุกคน เฮาจะได้บ่ต้องซื้อเนาะ ต้นหอมหัวหอมนะ มันเป็นหอมใหญ่แหละทุกคน แต่ว่ามันก็แก้ขัดแทนต้นหอมบ้านเราได้อยู่ เดี๋ยวจุจะถอนไปสักแบบสามสี่ต้นเนาะ เอาไปไว้ทำน้ำยาขนมจีน ทุกคนอร่อยมาก เอาใส่น้ำยาขนมจีน ต้นหอมใหญ่ๆนะ เวลาเคี้ยวมันกรุบกรุบกรุบ นี่นะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะถอนไป เอาที่มันกินใบได้นะทุกคน เพราะว่าจุกินใบ นี่ต้นนี้ จุจะเลือกเอาต้นที่แบบใบมันยังสดๆ นี่ จุเลือกเอาต้นที่ใบมันยังสดๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าจุเอาไปกินใบค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาต้นนี้อีกนะ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวกลบดินคืนให้เขาเจ้า นี่ เดี๋ยวเอาต้นนี้นะคะ นี่ เราเน้นกินใบนะคะทุกคน เราไม่เน้นกินหัว <laughs> เราหาต้นหอมกิน มันบ่มีก็ต้องกินหอมใหญ่แทน ทุกคนค่ะ นี่ เดี๋ยวจุจะเลาะออก อันไหนที่เราไม่เอา ใบเราไม่ต้องเลาะออกนะคะทุกคน ใบที่มันแก่ เดี๋ยวเราค่อยไปเอามีดตัดออกทีหลัง นี่ แต่อย่างนี้คือเอาทิ้งไปเลยค่ะ นี่ มันแก่แล้วนี่ อันนี้ก็แก่แล้วเหมือนกันแหละนี่ เอาทิ้งไปเลยดีกว่านี่ นี่ เห็นไหมคะ ทุกวันนี้นะทุกคน จุพยายามอยากจะกินผักที่ปลูกเองที่แบบไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดนะทุกคน ตั้งแต่จุฟังเพื่อนพี่โจเขาบอกวิธีเลือกอาหารการกินนะทุกคน จุก็เป็นกังวลเด้ เดี๋ยวกลับไปไทยเนี่ยแหละค่ะ กลับไปหัวหิน จุจะไปปลูกผักกินเอง นี่ นี่นะคะ เอาไปเยอะก็ไม่มีที่เก็บค่ะทุกคน เอาไปส่ำนี่ล่ะ มันเก็บได้แค่นี้ค่ะในรถ ทุกคนดูค่ะ อันนี้ฟักทองนะคะนี่ ว้าว เดี๋ยวจุจะเก็บเอาดอกมันนะคะทุกคน มันไม่เป็นหัวแล้วแหละ เพราะว่าต้นมันโตมากละ แต่มันมีดอก เดี๋ยวเด้อ หาก่อน นี่ ดอกอ่อนๆ แบบนี้นะคะทุกคน เห็นไหมคะนี่ เดี๋ยวจุจะไปใส่แกงหน่อไม้ ไปเอามีดมาตัดดีกว่า นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาดอกมัน เพราะว่ามันไม่เป็นลูกแล้วแหละทุกคน มันเป็นต้นเก่า มันเป็นดอกเก่า มันมีแต่มันจะเหี่ยวทิ้งเฉยๆ ยังกินได้ไหมหรอ เดี๋ยวพยายามเอาดอกอ่อนๆ มันเนาะ นี่ นี่ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าจักมันกินได้บ่ดอกล่ะ มันเป็นแข็งๆ อยู่เด้อ นี่ ไม่รับประกันนะคะว่ามันกินได้จริงไหม มันแข็งๆ อยู่ นี่นะคะที่เราเอาไปนะ นี่นะคะทุกคนที่เราเก็บไป เอาแค่นี้พอเนาะ เพราะว่าหน่อไม้จุนะมีไม่เยอะค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย ทุกคน นี่ อันนี้คือชอบที่สุดเลยนะคะทุกคนนี่ มันหอมเหมือนต้นหอมนะทุกคน คือมันทดแทนกันได้เลยนะ คันตามหาต้นหอมเนี่ย หาซื้อบ่ได้ บ่มีขาย แบบว่ามันต้องไปร้านเอเชีย แล้วจูไม่รู้ร้านเอเชียแถวนี้มันอยู่ตรงไหน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่บอสเนีย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ แต่อันนี้ก็คือมันชดเชยได้เลยค่ะ คือกลิ่นมันเหมือนต้นหอมเลยทุกคน นี่นะคะ นี่ ตัดออกนะคะทุกคน อันไหนที่มันไม่สวยยอดมันนะ เราตัดออก นี่ อย่างนี้นี่ ตัดออกไปเลย นี่ ใบมันเป็นอยากแก่จักหน่อยเด้อจ้านี่ เพราะว่ามันออกหัวเยอะแล้วทุกคนนี่ เห็นไหม หัวมันจะเป็นหัวหอมใหญ่แล้วนี่ ใบมันเริ่มแก่แฮงละ มันเริ่มแก่ละ จริงๆ ถ้าผ่านไปอีกสักไม่กี่วัน อาจจะกินไม่ได้แล้วนะคะ บวกกับฝนมันไม่ตกแล้วค่ะ มันเริ่มจะแบบ ใบมันเริ่มจะเหี่ยว ฝนมันเซาตก มันเข้าหน้าร้อนแล้ว ตัดรากมันออกเนาะ ลืม นี่ เอารากมันออก ดิน นี่ ทุกคนค่ะ จุตัดสินใจต้มไปเลยนะคะทุกคน แล้วจุจะเอาแพ็คแช่ตู้เย็นไว้เนาะนี่ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันบ่คือดอกฟักทองบ้านเฮานะคะทุกคน มันแข็งๆ จุก็เลยบ่แน่ใจว่ามันกินได้อีหลีบ่ แล้วมันเป็นหนามนะทุกคน จุคิดว่าถ้าต้มเสร็จหนามมันน่าจะอ่อนลงนะคะ หนามมันก็แข็งนะทุกคนนี่นะ ตอนแรกจุว่าจะลอกปอกเปลือกมันออกนะทุกคน ทีนี้มันเป็นหนาม มันแทงมือ ลอกบ่ได้ ก็เลยว่าเดี๋ยวต้มเสร็จก่อน ต้มเสร็จถ้ายังไงค่อยมาลอกอีกทีนึง ถ้ามันกินได้นะคะ ถ้ากินบ่ได้ก็สิเอาทิ้งไปเลย จะได้บ่ต้องหอบไปนำเทิงรถเนาะ รถเฮาแฮ่งแคบอยู่ ทุกคน เดี๋ยวจูจะลองชิมดูนะ ว่ามันกินได้บ่ กินได้ทุกคน หอม กินได้ กินได้